สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีตอนเช้า โอ้โห บ่ได้เฮ็ดคลิป หลายวันเลย ไม่ค่อยสบายนะคะทุกคน แต่ว่าก็เลยบ่เฮ็ด คลิปแรกที่จังที่จะแบบบ่ได้เฮ็ดคลิป ก็คือ คลิปทักทายเหมือนเดิมเฮ็ดโรตีเวลาเดิม ลูกสิไปโรงเรียน เวลาตอนเช้าค่ะทุกคน ปั่นแป้งโรตีอยู่ เป็นไงกันบ้างแล้วก็ ช่วงนี้มันแบบว่ามันพายุพายุมันเข้าดูฝนตกดูจังซี้นะแล้วก็ไฟมันดับจังซี้ก็เลยแบบไม่มีเวลา ไม่ได้ไม่ได้อันนี้เลย ถ้าแบบว่าเออถ้ามีเวลาก็ แต่ว่าคลิป short ลงนะคลิป short ลงทุกวันนะ ไม่ได้ไม่ได้ทำคลิปยาวมาทักทายเลยนะจ๊ะ เป็นไงกันบ้าง คลิปแรกของเราก็เฮ็ดโรตีไปเลยเอา เตาแก๊สแบบว่าสกปรกนิดหน่อย ต้มชาชงชา เพราะว่าลูกๆจะไปโรงเรียนนะคะทุกคน เด็กเล็กอะโรงเรียนหยุดไปแล้วปิดเทอมไปแล้ว แต่ว่าเด็กโตนี่ยังต้องไปอยู่เพราะว่า ยังมีสอบอะนะ สอบเทอมแรกนะ แป๊บหนึ่งจะอยากกิน อยากกินน้ำน้ำน้ำเย็นน้ำแดงแป๊บหนึ่งเด้อมาแล้วจ้ะนี่ น้ำฮิลบอยปากีค่ะทุกคน พ่อพ่อแก่ขัดใดค่ะ ถามว่าอร่อยเหมือนบ้านเราไหมบัวค่ะทุกคนไม่อร่อยเหมือนบ้านเรา ตอนแรกตอนไอชาไม่ใหม่ๆนะก็กินไม่ได้เหมือนกัน มันแบบมันมันบรูมันมันจะแบบว่ามันเหมือนเหมือนมันมีกลิ่น เหม็นขิว แต่ไม่รู้แต่พอกินไปกินมามันนี่ติดใจพี่น้องเลย กิน กินตลอด ชอบมากเลย ไอ อ่าเอียงก็พอปูเราเราเป็นเพื่อนกันกับไอ เจ้าของเจ้าของไอไอแบรนด์นี่เนาะแบรนด์น้ำน้ำน้ำแดงอันนี้ ทุกปีนะช่วงอีดนะเพิ่นจะส่งเพิ่นจะส่งมาให้เลย ส่งมาให้กินฟรีค่ะทุกคน แต่นี้เราเราก็ซื้อเพิ่มเพราะว่าเราชอบกิน ไม่ค่อยมีใครกินหรอกมีแต่ไอชากับ ไอ้บังแล้วก็เด็กน้อย นอกนั้นคนอื่นเขาไม่บ่มักกิน แซ่บอยู่เดะ ก็โอเคแก้ขัดได้อยู่แต่ว่ารู้สึกว่าน้ำเย็นมากเลย ตั้งกระทะก่อนจะเอาโรตีลงไป อืมยังว่านี่เอาอันนี้ออกอยู่ แป๊บหนึ่ง เพราะว่าเพราะว่าเราสิใส่นมอะนะ เราจะต้องเอาหน้านมออกก่อน บ่ซั้นเดี๋ยวหน้านมมันสิแตกแล้วมันจะไม่อร่อย แต่รู้สึกว่าสงสัยเมื่อคืนนี้ผู้ใดกินนมเนาะนี่เนาะ หน้านม เห็นบ่ กินกับโรตีโรตีก็จิ้มอืมอร่อยมาก บ้านเราขาดไม่ได้เลยชอบ ช่วงช่วงเช้าไอชาสิเฮ็ดให้นิดเดียวเฮ็ดให้ลูกอย่างเดียว เดี๋ยวหลังจากนั้นแม่ย่าแม่ย่าจะเป็นคนทำต่อนะทุกคน ทำให้ทุกคนนะที่บ้าน ทำให้คนงานที่บ้านเอ่อที่สวนที่ฟาร์มเลย งานคนงานเลี้ยงวัว <laughs> คนงานเลี้ยงวัวให้บังจ้ะ เมื่อก่อนไอ้บังเราก็เลี้ยงเองค่ะทุกคนเพราะเราไอเราเกิดปัญหาเหมือนแกไปรีดนมแล้วทีเนี้ย มองคอมือเราตรงเนี้ยมันเจ็บแล้วทีเนี้ย มันรักษายาก หมอบอกว่าขนาดผ่าตัดมา เราก็ไม่รู้ว่า เขาจะหายดี ไหมก็เลยบ่ผ่าดีกว่า <laughs> มีมีค่าเท่ากัน ก็เลยตอนนี้พอเราเลี้ยงวัวแม่นบ่ก็เลยจ้างคนงานมาดูแลค่ะทุกคน แต่ถ้าเกิดว่าคนงานเพิ่นกลับบ้านเพิ่นลากลับบ้านจั่งซี้ อ้ายหวังก็เป็นคนไปเฮ็ดก็ไปเฮ็ดได้อยู่กับ วันสองวันสามวันสิได้อยู่ดอก เมื่อวานอ้ายบังเลาก็ไปซื้อวัวค่ะทุกคนซื้อวัวทำกุรบานเนาะ อีกใหญ่นะ อีกใหญ่จะมาถึง อีกใหญ่น่าจะ วันที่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 เจ็ดหรอ วันที่เจ็ดที่จะถึงนี้ค่ะทุกคน แบบเหมือน เขาจะสิเฮ็ดกุรบาน เชือด อันสัตว์ใหญ่เนาะ อืมเจ็ดนาทีแล้วค่ะทุกคน โอเคกันเจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคนค่ะ มาทักทายกันแค่นิดๆหน่อยๆค่ะทุกคนค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณนะคะ